หนึ่งสองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอกับสองสาธิต อีเหลียวพี่น้องความน้องปีมมื้อนี้
ว้าว
มา เมนูอาหาร
พ่อขวดน้ำ
บ้านๆอีกแล้วพี่น้อง
พ่อขวดน้ำ
อืม ซุป
บ้านบ้านแต่อร่อย
ซุปผักรวมพี่น้องผักมันปูกับผัก ถั่วอีหยังใส่กัน ตัวนี้แกง อืมพี่น้องแกงเห็ด แกง
ต่อต่อ
เห็ดเฟืองพี่น้องไข่ <laughs> อ่าใส่กับข้าวเหนียวสิบบาทมามากครับ
ของบ้านบ้านแต่อร่อย
ได้ผักกระเดาเออ ใส่กับผักกระเดาเบิ่งผักกระเดาก่อนเลย มันจังจวด อืม
ขนม
นี่พี่น้อง คุยหลายซุปผัก
คือชิ้นแต่เปิดมาเก็บ
อืม อืม อืม
โอ้
เอาท่าไปเรื่อย อืม ไม่เอาหรอก
<laughs>
เหลี่ยมกัน แกงเห็ดเฟืองพี่น้องไข่มัน โอ้ หอมอยู่เลย ซุปผักรวม ผักมันปู
ผักมันปู
อืม
ปูมันปลา
ลวกผักหนามพี่น้อง อืม
พ่อพ่อพ่อ เออ พ่อรู้ไหม
อืม ไอ้จุดประสาทดิ
มันหลายวันมาแล้วนะเขาไม่ให้จุด
อืม เออ
หลายสัปดาห์มาแล้ว
ตำรวจจับเอาด้วยนะ
เพราะว่าเสียงดังอยู่ที่เดียว
อืม ป่นปลาใส่ง่าพร้อมเลยพี่น้อง เดือดคุณแห้งก็ผักเก่า
หักให้แล้วอันนี้
หืม
หัก หักเลย มือ แล้ว ไก่ไก่ไก่
อืม ฮ้อนๆ
พ่อพ่อ
อืม ร้อนๆเลย ค่ำเลยพี่น้อง อืม แกงเห็ด ส่งวัดเลย ยุบหลายๆ อืม ผักหนาม
แมวตัวอ้วน แมวอ้วน กับแมวน่ะมัน ดำจิ๊ดจีเหมือนกันเลย เนี่ย ดำจิ๊ดจี ไอ้อ้วนเกิดก่อนไอ้ดำเกิดหลัง เกิดที่ เกิดที่นี่นะ
อืม
ไปบอก
อืม มืดพอดี
ไม่มี
ไม่
ไปเติมสามบาท สิบห้าบาท เออเออนี่ อืมไก่เคียงแบบมันเออมันหัวใหญ่เว้ย มันบ่แหลมมันปั่นปั่น เว้นที่แม่ซื้อมามันหัวปั่นปั่น
อืมคืออะไร
ไอ้กุญแจรถ ที่จอดไม่คันนี้บอกเดี๋ยวขอมาจอดนี่อยู่
อืม
เดี๋ยวตัวของคน ไม่มี
ยังห่อนอยู่
เดี๋ยวใส่ค่ะ
สมพูดเลยแบบนั้นนะ ใส่กับผักขม มันลงไปเลย
ก็เห็นได้บอกก็ไปใส่ ไม่มี
อืม อืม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  อืมอืมอืม เรื่องหมดแล้ว
อื้อหือ มืดตึ๊บพอดี <laughs> เมนูซุปผักมันปูผักรวมเนาะพี่น้อง ใส่กับ แกง เห็ดอืม
ปรับมันพู
ผักแบบหลาย <coughs> ไป อืม ขอโทษขออภัยอ่ะฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้มักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุญขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไปคลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม